กับสภาพธรรมชาติที่เป็นจริง เราจะมีความเสี่ยงสูงมากที่จะเสียดินแดนในอนาคตนี่คือหลักใหญ่ๆที่ผมต้องการจะสื่อ
ครับอาจารย์ครับเข้าประเด็นผมขอไม่เกินห้านาทีได้ไหม คุณหมอบอกหนึ่งต่อสองแสนไทยไม่เคยยอมรับประเด็นที่หนึ่งนะ และหนึ่งต่อสองแสนนี้มันไม่สอดคล้องกับสภาพความเป็นจริงสารปันน้ำที่แท้จริงมันไม่สอดคล้องและเป็นเหตุให้เราเสียปราสาทพระวิหารและข้อสามคุณหมอบอกว่า ไทยเราก็เคยพิสูจน์แล้วในชั้นศาลในประเทศเราว่าแผนที่นี้เราเสียประโยชน์ขัดต่อกฎหมายเพราะฉะนั้นหนึ่งต่อสองแสน ไม่ควรเราไม่ยอมรับ อาจารย์เชิญครับ
คือ ผมต้องพูดอย่างนี้ มาตราส่วนหนึ่งต่อสองแสนมีทั้งหมดสิบเอ็ดระวางบวกห้า นะครับ เวลาเราพูดถึงแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเราพูดถึงตัวไหน ถ้าจะพูดถึงแดงเร็กเนี่ยนะ แดงเร็กอ่านในในจอเนี่ยคุณไปดูอยู่แล้วเนี่ยอ่ะไอซูมไปตรงที่เป็นปราสาทพระวิหารหน่อยก็ได้นะครับ ตัวการยอมรับไม่ยอมรับของ แผนที่ทั้งหมดเนี่ยนะครับ
ครับ
มันได้พิสูจน์ในชั้นศาลโลกไปจบไปแล้ว ว่า หนึ่งศาลไม่ได้บอกว่าแผนที่นี้เป็นแผนที่ ที่เราเรียกว่าเป็นแผนที่ตามสนธิสัญญาแต่ศาลพูดไว้อย่างนี้นะครับต้องอ่านให้ท่านฟัง นะฮะหน้า สี่สิบเก้า ศาลหน้าสี่สิบเก้านะครับศาลเนี่ยนะครับ ใช้อันนี้ชัดเจนเลยว่าการระบุเส้นสันปันน้ำไว้ในข้อหนึ่งของสนธิสัญญาฉบับหนึ่งเก้าศูนย์สี่มิได้มีความหมายอะไรนอกไปจากว่าเป็นวิธีที่สะดวกและแจ่มแจ้งที่จะบรรยายเขตแดนอย่างให้เห็นได้ชัดถึงแม้ว่าจะเป็นการกล่าวเพียงกว้างๆก็ตามแต่ก็ไม่มีเหตุผลที่จะให้คิดว่าคู่กรณีได้ใช้ได้ให้ความสัมพันธ์เป็นพิเศษแก่เส้นสันปันน้ำโดยเจาะจง ศาลบอกว่าเส้นตรงนี้เนี่ยศาลจะพิจารณาว่าเมื่อเปรียบเทียบกับความสำคัญที่เหนือกว่าของตัวสนธิสัญญา นะฮะสำคัญที่เหนือกว่าตัวสนธิสัญญาเพื่อให้เรื่องได้เป็นที่ยุติกันไป ฉะนั้นอาศัยหลักในการตีความสนธิสัญญานะตัวสนธิสัญญามีค่ากว่าแผนที่ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม เอาสนธิสัญญาไว้ไหม
อืม
หนึ่งกับสองไง
ใช่
เพราะฉะนั้นเวลาคุณไปลงแผนที่จริงเนี่ยหรือแม้แต่แผนที่ในนี้เนี่ยในเมื่อมันผิดมาตราส่วน เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม ก็เลยบอกว่าแผนที่นี้เนี่ยมันเอามาเพื่อที่จะประกอบว่าประกอบว่า อาศัยการตีความในสนธิสัญญาศาลจึงจำต้องลงความเห็นให้ถือเส้นเขตแดนตามแผนที่บริเวณพิพาทแปลว่าอะไรแปลว่าตรงเขาพระวิหารมันก็จบไปแล้วแต่ตรงอื่นที่เราจะใช้เนี่ยคุณดูซิว่า มันมีแลดลองตรงไหนล่ะมันมีสิ่งที่ภาษาฝรั่งเรียกว่า coordinate หรือพิกัดภูมิศาสตร์ไหม ถ้าคุณเอาแผนที่นี้ออกจาก เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม แผนที่นี้ยังจะมีชีวิตอยู่ตลอดไป กัมพูชาจะเอามาอ้างเมื่อไหร่ก็ได้ ในขณะที่ เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม มี ที โอ อาร์ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ครับ หน้า สิบแปด คุณหมอก็มี คุณหมอเปิดไปเลยหน้า สิบแปด ผลงานของคณะกรรมการสำรวจและปักปันผสมเนี่ยท่านเห็นไหมนะซูมเข้ามาสินะฮะ The results of joint survey and demarcation ผลงานของกรรมการจะประกอบด้วยหนึ่งบัญชีพิกัดทางภูมิศาสตร์ของเป็นไงฮะ
เส้นเขตแดน
border pillar border pillar แปลว่าอะไรหมุดหมายเขตแดนทั้งเก่าและใหม่
หมุดปะ อืม
เพราะเขาต้องไปเดินลง เพราะอย่าลืมว่ามันร้อยปีแล้วมันป่าไม้ก็ขึ้น อันนั้นก็ขึ้นมันไม่มีใครไปสำรวจ
ครับ
สี่สาม จึงมาตกลงว่าเฮ้ยเราไปสำรวจกันไหมว่ามันยังอยู่ดีหรือเปล่า
อืม
ข้อ สอง ครับ map at scale แผนที่มาตราส่วน หนึ่ง ต่อ สองหมื่นห้าพัน ครับ
อืม
ละเอียดกว่า หนึ่ง ต่อ สองแสนครับ
อืม
แต่มันจะมี หนึ่ง ต่อ สองแสนห้า ด้วยเพราะ หนึ่ง ต่อ สองแสนห้า มีคนบอกว่าเอามาทำไม ทุกวันนี้ประเทศไทยยังใช้ หนึ่ง ต่อ สองแสนห้า เลยนะครับ เรามีใช้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราไม่มีใช้ เรามีใช้เหมือนกันแต่ใช้เพื่อยุทธการ มันเป็นแผนที่ overview ไง มันเป็นภาพใหญ่
อ่าหัวกว้าง
สองหมื่นห้า เนี่ยเป็นแผนที่โฟกัสลงไปให้มันเห็นเส้น
ๆอืมอืม
สุดท้ายท่านจะมีข้อ สาม เห็นไหมนะฮะ plan หรือนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ย
แผนของหมุด
แผนผังของหมุดและ location ในมาตราส่วนเท่าไหร่
หนึ่งต่อห้าร้อย
หนึ่งต่อห้าร้อยครับ เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม คือตัวกำจัดและฉีกแผนที่นี้ครับ
อืม
ในเมื่อเอกสารมันมีตั้งข้อหนึ่งกอไก่
อืม
หนึ่งขอไข่สนธิสัญญา ชัดเจนว่าสันปันน้ำ
อืม
ชัดเจนว่าสันปันน้ำไปส่องยังไง ไปไล่ได้ยังไง เราต้องยึดสันปันน้ำอยู่แล้ว
ครับ
คิดออกไหม
เคล็ดออกครับ
ข้อคอควายแผนที่หนึ่งต่อสองแสน
อืม
หนึ่งต่อสองแสนเอามาทำไมทำไมต้องใส่เอามาฆ่ามันครับ
อืม
ถ้าเราไม่เอามาใส่ แผนที่นี้จะถูกหยิบมาใช้เมื่อไหร่ก็ได้ครับ
อืม ครับ
ข้อคอควายยังพูดถึง procès verbal หรือสิ่งที่เราเรียกว่านะฮะแผนผังแนบท้ายอีก เจ็ดสิบห้า ชุดนะ
อ่าสรุปเลยอาจารย์
สุดท้ายก็คือว่าตัว เอ็ม โอ ยู สี่สิบสาม นี่แหละคือเครื่องประหาร
แผนที่หนึ่งต่อสองแสน
แผนที่นี้และจะทำให้แผนที่นี้ซึ่งไม่มีสิ่งที่เรียกว่า lat long กลายเป็นแผนที่หนึ่งต่อสองหมื่นห้า ถามว่ากัมพูชาต้องรับไหมใครเซ็นครับ เซ็นทั้งสองฝ่ายนะครับ
อืม
ทำไปแล้วถ้ากัมพูชาไม่รับรองแล้วอยากยกเลิก อันนี้มีเรื่องนะครับ
อืม